สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคน อ่ามาดีลุงเก่ง ผ่านมาได้พี่น้อง มาเห็นไอ้ หนุ่มสุพรรณไงพี่น้อง สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะกลับบ้านแล้วดิ
กลับคืนนี้ครับ
อ๋อได้ไปกี่ร้อยนี่
เจ็ดร้อยพอซื้อยาคุมให้เมียกิน ครับ
เจ็ดร้อยพอซื้อยาคุม
อืมได้น้อยปีได้น้อยรถเยอะ
โอ้ อ๋อปีนี้รถเยอะ
ครับ
อ๋อน้ำน้ำท่วมในหลายพื้นที่ครับเสี่ย
ไม่ไหวเลยรถเยอะมากมาย
ใช่ โอ้ตัวนี้ ฮีโน่ เอฟ สิบแปด เอช โอ เจ็ด ซี
อ่าร้อยแปดห้า
ร้อยแปดห้าแหมเก่าญี่ปุ่นพี่น้องสภาพดีๆ
กำลังน้อยค่อยๆแอบแรง
สภาพสวยๆ
กำลังมันน้อยค่อยๆแอบ
ครับรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาการเกษตร ตัวนี้เป็นไอ้ เอฟ จี บิ๊กสามเจ็ดครับพี่น้อง ช่วงล่าง สิบสองเครื่อง เจ โอ แปด ซี โบ พี่น้องมาสองร้อยหกสิบรีดมาได้สองร้อยหกสิบตัว โซ่สี่สิบแปดข้อใบแท็กแปดสิบเซน แต่ว่าแปลงร่างแล้วเนาะพี่น้องคันนี้แปลงร่างเรียบร้อยแล้ว
เก่งสุดเก่งสุด
จากบิ๊กสามเจ็ดมาเป็นบิ๊กสี่เจ็ดใช่ไหมครับเสี่ย
อืมใช่ครับเก่งสุดเลยคันนี้เก่งสุด
อ๋อ
ขวัญใจชาวนาเลยแหละ
ด้วยหกแม่เสี่ยจรันบอกว่าขวัญใจชาวนาครับพี่น้อง
ขวัญใจชาวนาดอนทะยูงเลย
<laughs> ทีมงาน
นมใหญ่เกี่ยวฟรีนมเล็กไม่เกี่ยวให้เลย
<laughs> ทีมงาน ผู้ใหญ่ภูนะพี่น้อง วันนี้ อยู่โคราช หมดงานแล้วจะไปไหนต่อนี่เสี่ย
เมืองการเมืองการ
อ๋อจะไปเมืองกาญ
อย่าเอาเมืองการอีกสามร้อยไร่ให้ได้พัน
โอ้ไปเมืองกาญอีกสามวันเข้าป่าใช่ไหม
เข้าป่า
โอ้
ไร่หกร้อยห้าสิบพอกินได้ข้าวได้อร่อยหน่อยหน่อย
อ๋อไร่ละหกร้อย ห้าสิบเสี่ยจรันว่าพอกินข้าวได้เนาะ
อย่างนั้นแหละ
แหม รถก็สภาพดีๆสีสวยๆน่าใช้นะพี่น้องไอเสี่ยไม่ไม่ขายนี่
ไม่ขายแล้วเอาไว้ก่อน
ขายไม่ขายเนาะแหม
เก่งสุดต้องเอาไว้ก่อน
ต้องเอาไว้ก่อนคันนี้ทำทำมาดีแล้ว
คันไม่เก่งขายไปแล้ว
โม โมทั้งคันพี่น้องปากคอตู้โมมาเรียบร้อยจัดหนักจัดเต็ม นะครับ แม่สภาพไม่น่าเชื่อว่า รุ่นนี้จะยังสภาพดีอยู่พี่น้อง คือเสี่ยจรันนี่บิ้วมาทุกปีแต่งมาทุกปี เอ๊ะคันนี้รู้สึกว่า ลุงเก่งจะมีคลิปให้พี่น้องไว้ดูนะ เหมือนว่าได้ไปไปถ่ายไป ตัวแรงของเสี่ยจรัน หนุ่มใหญ่เมืองสุพรรณบุรีนะพี่น้อง <laughs> ขวัญใจชาวนา เอ้ยแล้วมาที่นี่ กี่ปีแล้วครับนี่
สิบห้า
โอ้โหมาเกี่ยวนี่สิบห้าปีแล้ว
จนเด็กเป็นตรงเป็นสาวมาแล้วมีผัวกันหมดแล้ว
โอ้
เด็กจำหน้า
แล้วเมียก็อยู่ที่นี่คนหนึ่งใช่ไหม
ทำไมก็ผมมองดูไม่ได้ไม่มีหรอก
อ๋อไม่มี
พอได้แค่มอง
<laughs> ได้แค่มอง <laughs> โอ้ยนอจะแมนคักเด้อเสียจรันเนาะพี่น้อง
พอได้มองพอได้มอง
จะแมนคัก ปีนี้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบไร่บ่ เออได้ประมาณเจ็ดร้อยพี่น้อง
ปีนี้ได้พัน
สุปีนี้ได้ประมาณพันจนถึงพันสองร้อยครับพี่น้อง
น้อย
ปีนี้น้ำท่วมหลายๆพื้นที่บ่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่น เอ่อชัยภูมิ แล้วก็โคราชบางส่วนเนาะพี่น้อง สวยๆนะ สภาพสวยสภาพดี สิบล้อนี่ก็เก่าญี่ปุ่นนะ
พอได้อยู่
แท่นเตี้ยแท่นเตี้ยพี่น้อง
ยี่สิบสี่ปีแล้วคันนี้
โอ้ยี่สิบสี่ปีนี่เสี่ยจรัญเป็นเป็นคน ถนอมรถดูแลรถรักษารถอย่างดีครับพี่น้อง
ยี่สิบสี่ปี
อืม รถเทเลอร์คันนี้ตั้งแต่สมัยเอ่อ มีรถ ตรงกระสอบ สมัยที่เขากำลังนิยมรถเก่าญี่ปุ่นแท่นเตี้ยพี่น้อง สมัยนั้น ยี่สิบกว่าปี
มาแล้วลูกเป็นหนุ่มแล้วลูกมันจะมีเมียแล้ว
อืมตั้งแต่ลูกชายยังน้อยๆจนมาลูกชายเป็นเบา <laughs> เอาเสียจรัน
อ่า
เอ่อขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ่าครับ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 ปีหน้าเจอกันใหม่
อ่า เดี๋ยวปีหน้าเรามาพบกันที่โคราชบ้านเอง
อ่า ไปก่อนลุงเก่ง ครับ
<laughs> ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ